สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด กุ้ง สุธิราชเปิดปมรักฝังใจแม่ไม่ปลื้มสั่งเลิกขาด-แม่ยกหย่าสามีมาอยู่ด้วยเป็นพระเอกลิเกชื่อดังไม่แปลกที่จะมีคนชื่นชอบแต่ความรักความชอบนั้นก็มีหลากหลายรูปแบบอย่างลิเกหน้าหวาน กุ้ง สุธิราช วงศ์เทวัญ ก็ได้เล่าเรื่องราวของแม่ยกคนหนึ่งที่ไม่คิดเลยว่าจากการเป็นแฟนคลับมาขอเป็นแฟนและใช้ชีวิตด้วยกันที่หนักคือแม่ยกคนนั้นมีสามีแล้วแต่ก็ไปเลิกเพื่อมาอยู่กับตนโดยเจ้าตัวเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้เองครับประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาครับมีแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่เขามาแล้วเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่ามีคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของเขาจะไปเลิกกับสามีแล้วจะมาอยู่กับเราเหมือนเขาเพ้อเลยเราก็ไม่เคยให้ความหวังซึ่งเขาคิดว่าเรามีใจซึ่งปกติผมจะคุยเป็นปกติเป็นแบบด้วยความสนิทเพราะว่าเราเป็นคนใจดีกับทุกคนไม่เน้นคุยแบบหวานไม่อย่างนั้นแต่เราจะเน้นคุยสนุกสนานแต่เขากลับไปคิดแล้วเหมือนจะมีปัญหากับแฟนเขาแม่ก็เลยเป็นกันชนโทรคุยเลยครับก็บอกเขาว่าอย่าไปคิดกับน้องอย่างนั้นเลยน้องมันก็เป็นอย่างนี้กับทุกคนสนิทกับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าคิดอย่างนี้เรามีครอบครัวอยู่แล้วก็ดูแลครอบครัวไปถ้าเกิดทำอย่างนี้เดี๋ยวน้องมันจะเดือดร้อนถ้าจะมารักชอบมันอย่างนั้นอย่ามารักเลยแม่เขาก็พูดไปตรงๆก็เคลียร์ครับเขาก็หายไปเลยไม่กล้ามาแต่กุ้งก็เป็นคนที่ดูแลแฟนคลับอย่างดีมากขนาดว่าเมื่อเล่นลิเกเสร็จก็ยังส่งทุกคนกลับก่อนเคยมีรักที่ไม่สมหวังเพราะคุณพ่อคุณแม่กีดกันมีผู้หญิงเข้ามาหาเราแล้วเขาเป็นคนเซ็กซี่ดูแรงในสายตาผู้ใหญ่แม่เราห่วงเรามากไม่ให้คบเราก็ยื้อเขานะครับและเราก็พยายามพิสูจน์รักของเรามากว่าเรามั่นคงเขาก็บอกว่าเขารอเราไม่ไหวเขามีคนที่เข้ามาคุยจะคบกับเขาแล้วเรายังรักเขาอยู่เราก็เลยพยายามโทรหาเขาบ่อยๆและผู้ชายก็รับเขาก็บอกว่าโทรมาหาแฟนเขาทำไมตอนนั้นคือเราเฮิร์ตมากตอนนี้กุ้งคือหัวเรือใหญ่ที่สุดในการดูแลทุกอย่างแทนพ่อสิ่งที่อยากบอกกับคุณพ่อคือจะสานต่อลิเกของเราให้อยู่ให้นานที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ